ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์ แสวงหาพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาจะอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ไม่มีที่ไหน ที่ปลอดภัย และน่าแสวงหา มากไปกว่าพระนิเวศของพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาจะอยู่ใกล้พระองค์ จิตใจของข้าพระองค์ แสวงหาที่จะพึ่งพิงในพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหาที่จะทำให้พระองค์พอพระทัย ข้าพระองค์แสวงหาที่ข้าพระองค์จะรู้จักพระองค์มากขึ้น รู้น้ำพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์อยากได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ โลกที่กว้างใหญ่นี้ และในจักรวาลนี้ ข้าพระองค์เชื่อมั่นว่า พระองค์ทรงดำรงอยู่ พระองค์ทรงพระชนอยู่ แต่เหตุไฉน มนุษย์จึงไม่ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ เหตุไฉนพระองค์จึงปล่อยให้มนุษย์ รวมทั้งข้าพระองค์ด้วย ทำตามใจตัวเอง ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะรู้ ว่าอะไรคือบาปในสายพระเนตรของพระองค์ อะไรคือสิ่งที่พระองค์พอพระทัย ข้าพระองค์เคว้งคว้าง ไร้ทิศทาง ข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่ข้าพระองค์ทำนั้น ดีแล้ว ถูกต้องแล้ว และข้าพระองค์จะไม่ล้มเหลว ในสิ่งที่ข้าพระองค์คิดว่าดี ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนาจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จริงๆ ข้าพระองค์กำลังค้นหา ที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ในยามที่ข้าพระองค์หลับ ในยามที่ข้าพระองค์ อธิษฐานในพระวิญญาณ ในเวลาที่ข้าพระองค์นมัสการ หรือในเวลาที่ข้าพระองค์ อ่านพระวจนะพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์ก็แสวงหาที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ในเวลาที่ข้าพระองค์สามัคคีธรรม หูของข้าพระองค์ ก็แสวงหาเสียงของพระองค์ คือข้าพระองค์กำลังแสวงหาพระองค์ ทุกทางทุกโอกาส ที่ข้าพระองค์จะค้นพบพระองค์ได้ พระยาเวห์พระเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงตรัสกับประชากรของพระองค์เถิดพระเจ้าข้า ข้าพระองค์คือประชากรของพระองค์ ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในองค์พระคริสต์ ข้าพระองค์แสวงหาทางของพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาจะเดินในทางของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่กลัวที่จะเดินไปใน น้ำที่ลึกขึ้น หรือทำสิ่งที่ ขัดกับความคิดของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อว่าการทรงนำหรือความคิดของพระเจ้านั้นดีกว่าความคิดของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่กลัวที่จะเชื่อฟังพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะทำตามใจตัวเอง เพราะข้าพระองค์เคยทำแล้ว และมันล้มเหลว ข้าพระองค์ปรารถนาจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์เถิด แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆ แม้เรื่องที่ดูเหมือน ข้าพระองค์สามารถคิดหรือตัดสินใจด้วยตัวเองได้ ข้าพระองค์ก็ปรารถนา ที่จะให้พระองค์ทรงนำ ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทุกวัน เวลาของข้าพระองค์ในโลกนี้ มีจำกัด ข้าพระองค์ไม่อยากเสียเวลา ทำสิ่งที่ ล้มเหลว หรือไม่เกิดประโยชน์ ข้าพระองค์จึง แสวงหาพระองค์ทุกวัน เพื่อจะค้นพบพระองค์ เพราะในทุกๆเช้า ข้าพระองค์ได้ยินเสียงของคนมากมาย มีเสียงเยอะแยะมากมายในโลกนี้ เสียงข่าว เสียงคนคุยกัน คำแนะนำจากคนที่รักข้าพระองค์ มันมีเสียงมากมาย ขอทรงชันสูตร จิตใจของข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้า ขอทรงชันสูตรความคิดและจิตใจของข้าพระองค์ ไม่เพียงแค่ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะได้ยินแต่ข้าพระองค์มีความตั้งใจที่จะเชื่อฟัง ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาที่จะกะเกณฑ์แผนการของข้าพระองค์เอง แต่ข้าพระองค์อยากให้ชีวิตของข้าพระองค์อยู่ในแผนการของพระองค์ พระวจนะของพระองค์บอกว่า แผนการและดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบของดี มาจากพระยาเวห์ พระเจ้าทรงเป็นคำตอบ คำตอบอยู่ที่พระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดสำแดง แผนการของพระองค์ แก่ผู้ที่ถ่อมตัวลงรวมทั้งข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ ผู้ที่ ยอมมอบแผนการนั้นไว้ที่พระองค์ ยอมให้พระองค์ทรงนำในชีวิต ยินดีจะเชื่อฟัง เพื่อคำตอบในชีวิต จะมาจากพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ มีคนจำนวนหนึ่ง ที่ติดตามพระเจ้า และปรารถนาจะเชื่อฟังพระเจ้าปลายทางของเขา จะเต็มไปด้วยสันติสุข และตลอดทางในชีวิตของเขา จะเต็มไปด้วยการจัดสรร และการจัดเตรียมของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์จะทรงนำชีวิตของเราทุกย่างก้าวทุกวัน ข้าพระองค์มีสันติสุข ที่ได้เข้ามาแสวงหาพระองค์ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน